สวัสดีค่ะ พบกับอูช่างบอยค่ะมื้อนี้ช่างบอยอยู่บ้านโนนทันคันนี้เป็นคันที่เท่าใด คันที่3ค่ะคันนี้จะเป็นรุ่นสเปคใหญ่ค่ะ เป็นเพลา6ล้อ110แรงม้าค่ะ
ของคนจริงครับ
คันนี้เป็นรางน้ำหนาหาค่ะ เป็นตัวคัสซี่ยาวไปเลยจ้าคันนี้เป็นรุ่นบะดำยาวอยู่ที่4เมตรกว้างอยู่ที่เมตร90ค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ หรือว่าเขียวใบตองแล้วก็ลูกค้ากะ ข้างในนี่จะเป็นกระบะปลูกมันนะคะ คันนี้จะบรรทุก มันได้ประมาณ5-6ตันค่ะ ถ้าเกิดใส่อ้อยก็ได้ประมาณ 7-8 ตันจ้ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถโทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 062 341 7441 ค่ะ สีสันลูกค้ากะสามารถเลือกเองได้จ้ะ ของช่างบอยก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะเหล็กหนามาตรฐานแน่นอนจ้ะ ถ้าเกิดเพลามีปัญหาหรือว่าโครงสร้างมีปัญหาสามารถโทรแจ้งปัญหาช่างบอยจ้ะ ถ้าเกิดใช้งานไปภายใน 6 เดือน ถ้าเกิดเพลา6ล้อเส้นนี้ขาดช่างบอยจะเอาเส้นใหม่มาเปลี่ยนฟรีจ้ะบ่มีค่าใช้จ่ายก็คือเคลมให้ดูแลให้ค่ะ คันนี้ด้านในเป็นสีส้มจ้ะด้านนอกเป็นสีเขียวอ่อน ราวบนก็สามารถถอดออกได้จ้ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมี พ่วงอยู่หลายรุ่นหลายราคาค่ะ แพงสุดก็จะเป็นตัวรุ่นไฮดรอลิกค่ะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเพลา6ล้อค่ะ ของช่างบอยจะมีกระบะปลูกมันแล้วก็ผานขุดมันค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดที่ได้พ่วงไปแล้วอยากได้2ตัวนี้เพิ่มก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้คือเก่าค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ถ้าเกิดจดบ่ทันก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ
เดี๋ยวมันก็สิได้ปลูกมันแล้วเพราะว่ามันพ้นไปแล้ว
นี่ค่ะ
แม่นครับเดี๋ยวก็
กระบะปลูกมันช่างบอยขายไม่แพง
ชมก่อน เดี๋ยวผมเอา
โอ้มันยกออกได้เบิดตัวนี้
ค่ะถอดออกได้จ้ะ
เอาเฮาบ่ต้องอันเอาสูงกว่านั้นก็ได้
แม่ไม่ต้องสูงหรอกเดี๋ยวมันจะเถียงกันน้ำเต็ม
<laughs>
น้ำเต็มไปสุดเลยตัวต่อขึ้นตัวสูงเนี่ยแล้วยังสักขึ้นอีก
แม่น
แต่ว่าปลูกมัน
กระบะปลูกมันจ้ะ เปิดข้างได้อีก
นั่งกันสี่คอ
<laughs> กะว่าเรียน
โอ้กว้างดีอะเนาะใครก็มีทึบนั่นเนาะ
ไปกลับ 6 เที่ยว
ข่อยที่บอกติ
อันนี้มัน
เออ
<laughs>
โล่งคือมันเย็น
สว่างสว่างพร้อมย่าน
แบบว่ามันสิบ่
มันเย็นถ้าทึบมันร้อน
บ่เอาเฮาเด้
อ้ำ
แม่มันหายใจไม่ออก
คันแดดๆนี่
ความแข็งแรงของกระบะปลูกมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับตาข่ายรอบข้างเด้อค่ะ FC มันขึ้นอยู่กับโครงสร้างเพิ่นถักอยู่ข้างล่างค่ะ
อันนี้มัน อย่างเงี้ยลมมันจึงเข้า ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นทึบ
แม่นแม่น
มันจั่งบ่ฮ้อนมันจั่งบ่อ้าว
เนี่ยนั่งหายใจไม่ออก
แล้วเฮาก็สิโล่ง
แม่นครับ
แม่นค่ะมันสิบ่อ้าว
เฮาเก็บ สมมุติว่าเฮาเสียบไปเสียบไปนี่มันก็สิค่อยโล่งไปโล่งไปแม่นบ่
ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้กระบะทึบก็จั่งสั่งแต่ช่างบอยก็จะเฮ็ดหน้าตาประมาณ
เออ
คือนั่งผมนั่งได้สี่คนอ่ะ
นี้เพราะว่า
อืม
อันนี้คือนั่งได้3คนไม่อึดอัด
ความแข็งแรงบ่ได้อยู่กับตาข่ายเด้อค่ะ ตาข่ายนี่คือเฮาค่ะเปิดให้มันโล่งมันก็แข็งอยู่แล้วค่ะ
ใส่ถัง
แล้วก็มันขึ้นอยู่ว่าโครงสร้างด้านล่างที่ช่างเพิ่นถักจ้ะ
ถังน้ำ 1,000 ลิตรได้ ใหญ่ ถังน้ำฉีดปูน
ช่างบอยขายบ่แพงตัวนี้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่8,000นี่แหละค่ะ
อ๋อ
ผานขุดมันช่างบอยขาย9,000ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลก็จะมีค่าขนส่ง ถ้าเกิดบ่ไกลก็
ถ้าอยากถอดก็มีเป็นคลิปถอดได้
ส่งฟรีจ้ะ
เอาถอดเจ็บได้
ถอดเก็บได้
หมู่ในบ้านที่ออกรถไถมาใหม่เลยกันนะว่าน่ะถามหลายคน แต่ว่าเดี๋ยว
อำนาจก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นมาเห็นตัวอย่างเพิ่นก็อยากได้ตาม
อืม
แบบนี้มันต้องมี เริ่มสิเริ่มมีเปอร์เซ็นต์กัน
ได้ผมมีเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง